ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาเตือนและแนะนำให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับความเสี่ยงของการระบาดโควิด-19 หลังเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจากข้อมูลการศึกษาช่วงระบาดของโควิด-19 ในปีที่ผ่านมานะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนและพุ่งสูงในช่วงสงกรานต์เนื่องจากมีการรวมตัวกันของคนเป็นจำนวนมากหมอยงระบุว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงเพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายของประชากรการรวมกลุ่มทำกิจกรรมทั้งการเล่นน้ำและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยเร่งให้เกิดการแพร่ระบาดได้มากขึ้นขณะนี้สายพันธุ์หลักที่พบในไทยยังคงเป็นโอมิครอน JN1 คิดเป็นสัดส่วนสะสมกว่า 64% ของสายพันธุ์ทั้งหมดส่วนสายพันธุ์อื่นๆมีสัดส่วนน้อยกว่า 10% อย่างไรก็ตามนะครับคุณหมอยงให้ความมั่นใจว่าแม้โควิด-19 จะติดต่อได้ง่ายกว่าไข้หวัดใหญ่แต่ความรุนแรงในปัจจุบันไม่ได้ต่างกันโอกาสลงปอดน้อยลงและอัตราเสียชีวิตค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับการระบาดในช่วงปีแรกๆทั้งนี้ผู้ที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษได้แก่กลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นผู้ที่มีภูมิต้านทานบกพร่องผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวผู้ที่มีภาวะโรคอ้วนและสตรีมีครรภ์ซึ่งอาจจำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสหรือว่าดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนครับ